ในที่สุดวันนี้ก็วันที่ 20 แล้วค่ะทุกคน วันที่เรารอมาเนิ่นนานนะคะ วันที่เราจะได้รู้สักทีว่าเราจะอยู่มหาลัยไหน คณะอะไร แล้วใช่ที่เราต้องการหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาบอกอันดับที่เรายื่นไปก่อนเลยดีกว่านะคะ เรายื่นไปทั้งหมด 5 อันดับค่ะ ก็จะมีอันดับ 1 เป็นวารสารมธ อันดับ 2 เป็นมนุษยศาสตร์เกาหลีมศว แล้วก็อันดับ 3 เป็นจิตวิทยามธค่ะ แล้วก็อันดับ 4 จะเป็นนิเทศมเกษตร ซึ่งอันเนี้ยเราเอาไว้กันหลุด แต่พอดีเราเพิ่งมาเห็นว่าคนสมัครตั้ง 9,000 กว่าคนเนี่ยทุกคน เราก็เลยแบบ เราจะหลุดปะวะ อันดับสุดท้ายที่เรายื่นกันหลุดนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเซฟหรือเปล่า เรายื่นเกาหลีธุรกิจมเกษตรค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็น 5 อันดับที่เรายื่นไปนะคะ
ไม่ปิดไม่เป็นไรหรอกลูก อย่าพึ่งนะ
ติดแล้วมันติดแล้วมหาลัยเนี่ย
ฮะ
ใช่ไอพ่อกดให้พ่อมากด พ่อ
เลือกเยอะก็ไม่ใช่เหรอ พ่อเราลุ้นให้
อ้าวรหัสผ่านไม่ถูกต้อง
พ่อเราลุ้นให้
นี่แม่มาดูนี่ก่อน ข้อกำหนด
อะไร
ติดแล้วติดแล้ว
วางยังไม่ได้เปิดดู
แม่ถ่ายวีโออยู่
ติดแล้ว
มาดูนี่
ถามจริง
เราก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราติดคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ก็ดีใจมากๆ แต่คณะนี้จะต้องมีสอบสัมภาษณ์อีก ก็คลิปหน้านะ เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามบรรยากาศการสอบสัมภาษณ์ของเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศการสัมภาษณ์ที่มอกัน คลิปนี้ก็ไปแล้วขอบคุณค่ะ